สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผมนะ sukieman นะครับเราอยู่ในเกม Ragnarok Origin เหมือนเดิมนะครับ Serv Global เนาะก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มตัวค่า พี วี พี Reduction นะครับแล้วก็ตัวของ พี วี พี Damage Bonus นะครับให้มันสูงขึ้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วก็สำหรับคนที่ หาอยู่กำลังหาตัวนี้อยู่นะครับวันนี้กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมครับผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Easycard Game Top Up ร้านนี้ครับมีเลือกให้เติมตั้งแต่เงินมือถือเกมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact Tower of Fantasy หรือว่า Ragnarok ก็มีนะครับบัตรเติมเกมก็มีนะครับ Garena Card Riot Card นะครับ Valorant ก็เติมได้นะครับทั้งหมดนะครับเป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะครับราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ แล้วก็ทางร้านนะครับได้จดทะเบียนตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะครับสนใจลองเข้าเป็นที่นี่เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท easy card game top up ดอท คอม หรือ Facebook นะครับ easycard แล้วยังมี Line ด้วยนะครับ at easycard dot game มีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมเลยนะครับสนับสนุนผมแล้วนะครับอย่าลืมสนับสนุนร้านด้วยนะครับ Easy Card Game Top Up ครับ โอเคนะครับตัวแรกเลยนะครับมาดูตัวของผมก่อนละกันเนาะตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง นะครับแล้วก็ตัว พี วี พี Damage Bonus เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่ง นะครับอันนี้คือยืนเมืองนะไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับยืนเมืองนะครับ นะครับส่วนแรกนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือออฟแมวนะครับออฟแมวนะครับจะมีอยู่สามส่วนนะฮะก็คือตัวเสื้อนะครับตัวส่วนหลังนะครับแล้วก็ตัวส่วนหัว นะครับที่จะได้ พี วี พี Damage Bonus อ่ะแล้วก็ตัวของ พี วี พี นะครับตัว Reduction นะครับก็ตัวนี้นะครับแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยปั่นให้มันถึงเลเวลสัก ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆจะได้ตัวของอ่าเลเวล skill เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ นะครับมันสุ่มเนาะก็อย่างเช่นอ่าตัวนี้ผมได้สี่นะครับ พี วี พี ตัวอ่าทั้ง Reduct แล้วก็ Damage Bonus เนี่ยจะอยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่ว่าถ้าเลเวลสามนะฮะ มันจะอยู่ที่เก้าสิบนะครับทั้งคู่เลยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวละครเนี่ยมันได้ พี วี พี เยอะมากนะครับก็ไปทำกันด้วยอย่าลืมตรงนี้หนึ่งจุดเนาะแล้วก็ถ้าคนที่มีงบนะครับไหวก็ทำให้สักเวลสามสิบนะครับสามสิบห้านะครับตัวนี้นะครับมันจะมีโอกาสให้ออกเลเวลห้าเลเวลหกเลยนะครับก็จะได้เยอะขึ้นอีกนะครับก็อย่าลืมทำด้วยเนาะ อันต่อไปนะครับออฟแมวผ่านไปเป็นตัวของ ที โอ ซี นิดนึงนะครับเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะฮะ ที โอ ซี นะครับค่า พี วี พี Damage Bonus นะฮะตัวแรกเลยนะครับที่เข้ามาเห็นเลยตัวนี้เนาะคือตัวอาวุธนะครับ ที โอ ซี เนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะมีอ่าตัวของ พี วี พี Damage Bonus ให้หนึ่งถึงหนึ่งร้อย แต้มนะครับก็ถ้ามีอาวุธนะครับอันนี้ที่มีค่า พี วี พี เยอะเนี่ยก็มาหาตรงนี้ได้อย่างผมเนี่ยมันได้แค่ยี่สิบนะหาไม่เจอสักทีนะครับหายากเนาะแล้วก็ อันต่อไปเป็นส่วนเสื้อนะครับ ส่วนเสื้อนี่ก็จะมีค่า พี วี พี Damage Reduction ให้ด้วยนะฮะหนึ่งถึงร้อยเหมือนกันตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นของส่วนผ้าคลุมนะครับ เหมือนกันนะครับ มีหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับได้มาแค่นี้นะครับ สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ ลง ที โอ ซี หากันด้วยนะครับ โอเค ส่วนต่อไปของ ที โอ ซี นะครับ ก็คือตัวซีซั่นนะครับ ซีซั่นหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ ตัวของ ที โอ ซี ซีซั่นตัว stat เนี่ย มันสามารถรีได้เลยนะครับ เนาะมันรีได้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้ค่านี้มันไม่มีผลต่อข้างนอกแล้วนะครับ ใน ที โอ ซี ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ข้างนอกไม่มีแล้วนะครับ ก็ให้เรารีปุ๊บ เราจะได้ Eden Coin มาประมาณ หนึ่ง ล้าน อ่า ไม่ใช่ หนึ่ง ล้าน อ่า หนึ่งร้อย เอ็ม ถึง แปดสิบ เอ็ม ประมาณนั้น แล้วแต่คนอัพนะครับ ก็ให้เรามาลงตัว stat ถาวรนะครับ ตัวนี้มันจะมีค่า พี วี พี Reduction ให้ถึง สองร้อย ฟรีๆนะครับ สองร้อย นะครับ ลูกแก้วประมาณ สามพัน ก็ได้แล้วมั้งนะตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปอัพด้วยนะฮะ ได้ฟรีๆถึง สองร้อย แต้มนะครับ อย่าลืมไปอัพด้วยเนาะ อันต่อไปนะครับ ค่า พี วี พี นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลย คือ rune ครับ rune นะครับ มันจะมี สอง ประเภทนะฮะ ก็คือตัวของอ่า rune ที่มีค่า พี วี พี Damage Bonus Reduction แล้วก็ rune ที่ไม่มีค่า พี วี พี Reduction ตัวนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เราทำ rune ของสีฟ้าก่อนก็ได้ในงบที่คนอ่าไม่ได้มีงบอ่าเซนีเยอะขนาดนั้นที่จะไปดึง rune ม่วงนะครับ ก็ทำสีฟ้าได้ เพราะว่าหนึ่ง rune ฟ้ามันมีเยอะมันจำนวนเยอะนะครับ มันสามารถดึงในตลาดได้จำนวนมากๆนะครับ ก็ทำง่ายขึ้นนะครับทำให้เรามีค่า damage พี พี reduction ตัวนี้ ที่เยอะขึ้นนะครับ ผมนับคร่าวๆนะ อยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม ช่องนะฮะ ก็อยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะ ใน rune สีฟ้านะครับ แล้วก็ตัว rune ม่วงเนี่ยมันเยอะกว่าประมาณ สิบหก ช่องมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะตัวนี้ rune ม่วงนะจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ประมาณ สี่ร้อย รวมๆหมดแล้วนะ ถ้าเลเวลเต็มนะ จะอยู่ประมาณ สี่ร้อย พี วี พี Damage Reduction นะครับ ก็สีม่วงเนี่ยมันจะได้ค่า พี วี พี ที่มัน ยี่สิบห้า นะครับ แต่สีฟ้าเนี่ย มันจะได้แค่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ ถ้ามีงบก็ทำสีม่วงไปนะครับ แต่ว่าถ้ามีงบจริงๆ เยอะเลยนะครับ ก็ไปทำ rune สีทองนะฮะที่มันมีค่า พี วี พี Damage Reduction ตัวนี้นะครับ ถึง สามสิบ นะครับ ก็ทำยากเลยนะครับทำยากนะครับ แต่ถ้ามีงบก็แนะนำให้ทำนะครับ ส่วนต่อไปนะครับผมคิดว่าไอตัวเนี้ยที่ผมอัปเกรดได้เนี่ย คือไอตัวนี้นะครับอ่า Falling Shield นะครับผมเป็นสีฟ้าอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าผมจะเปลี่ยนก็คือผมจะเปลี่ยนเป็น Surging ซึ่งมันเป็นขั้นต่อไปของตัวอ่า Falling Shield ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะได้ค่า พี วี พี Damage Bonus ที่เยอะขึ้นนะครับ เปลี่ยนทุกอันเลย อันนี้ก็เป็น Silver Soul ใช่ไหมเปลี่ยนก็เป็น Immortal Body นะครับ แล้วก็ Deadlock อันเนี้ย บางคนนะครับก็อาจจะใส่ไว้ก็ได้นะครับ อันนี้คือ rune ป้องกันล้วนๆนะ rune ป้องกันล้วนๆนะครับ บางคนอาจจะใส่หรือว่าเป็นใส่ weakness gauge อะไรเงี้ยใส่ไว้ได้อันนึงติดอันนึงที่โดยที่ไม่มีค่า PVP damage reduction นะครับ หรือว่าบางคนไม่สนตัว option ของ rune ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ไปสนตัวของอค่า PVP damage reduction อย่างเดียวก็ได้ อย่างเช่นผมสมมุตินะผมใส่นี้บวกอีก แปดสิบ นะครับ นี่ แปดสิบ นะครับ เมื่อกี้ สามพันสองร้อย ใช่ไหม ตอนนี้จะขึ้นมา สามพันสามร้อย จะ สามพันสี่ร้อย เอานะ เออ ตัวนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้สนตัว option ของตัว rune นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไปสนใจตัวค่า PVP นะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ option ไม่สนใจนะฮะ เออ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่บิวเพื่อนๆนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าลองคิดคร่าวๆนะ ถ้า rune สีม่วงแบบนี้ Switchblade Out อย่างเงี้ยครับ อ่าหนึ่งก้อนได้ สี่ร้อย PVP Damage Bonus ตัว Reduction ใช่ไหมสี่ร้อยปุ๊บสี่ก้อนประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย แบบชิวๆเลย เออ ไม่ต้องหาเยอะด้วย ใครที่เล่นทุกวันน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ ตัว rune เนาะ อันต่อไปนะครับ Statue ครับ Statue ก็คือรูปปั้นนะครับ รูปปั้นนะครับ สีม่วงมันไม่มีอยู่แล้ว PVP Reduction นะ มันจะมีในส่วนของสีทองนะครับ ก็คืออันที่ทำที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือ สอง ตัวนี้นะครับ ตัวรูปปั้นสีทองอันบนนะครับ ก็คืออันนึงมันใช้ตัวนี้นะครับ เราสามารถซื้อตัวนี้ได้นะครับ เป็นหอกแล้วก็ตัวนี้เป็นขวานนะครับ ใน Diamond Shop มีนะครับ ในร้านค้าตัวนี้มีนะครับ สามารถแลกได้นะครับ ก็ให้เราอัพแบบนี้นะครับ วิธีการอัพสำหรับผมนะ ส่วนตัวนะครับ ผมจะอัพอ่า PVP Reduct ที่ผมต้องการก่อนนะครับ ให้มันเลเวลหนึ่งเลเวลสองก่อนนะครับ แล้วค่อยมาอัพ PVP Damage Bonus แบบนี้นะครับ อัพให้มันใกล้ๆกัน ไม่ต้องให้มันโดดกัน เพราะว่าอ่าอย่างเช่นอ่าตัวเนี้ยเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยมันใช้แค่ สอง อันใช่ไหมแต่ค่าเลเวลสองขึ้นไปอ่ะมันใช้ สาม อันนะครับ มันจะแพงเกินไปนะครับ ให้เราค่อยๆอัพคู่ๆกันไปนะครับ ส่วนอันสุดท้ายมันไม่มีตัวอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าอยากได้อ่าเจาะเกราะได้เลือดก็มาอัพอันนะครับ ประมาณนั้นเนาะวิธีการอัพคือไล่ๆค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องไปฉีกอันนึงให้มันแบบสูงสูงไปเลย อันนั้นไม่ work นะครับ เพราะว่า PVP ในการอัพของมันเนี่ยมันบวกทีละห้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องแบบอันนึงบวกสิบบวกสิบ ยี่สิบ อะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ เออรูปปั้นอื่นก็เหมือนกันนะครับ มีทุกอันนะครับ ค่า PVP Damage Bonus Reduction ต่างๆ มีทุกอันนะครับ แต่ที่ไม่มีคือไอตัวนี้อันสุดท้ายนะครับ ก็คือของสัตว์เลี้ยงนะครับ เออ ไม่มีนะครับ ก็อัพกันทุกวันทุกอาทิตย์นะฮะ แล้วก็วิธีการหา อีกอันนึงก็คือตัวของพวกนี้นะครับ เราสามารถ ไปแลกได้ใน Statue Part นะครับ เราเอาสามารถเอาตัวเนี้ย มาแลกได้ก็คือผงของ อี ซี นั่นเองหรือว่าย่อยของพวกนี้ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ใครมีเพชรเหลือก็สามารถซื้อกล่องได้นะครับ กล่องอันนี้นะครับ รีทุกอาทิตย์นะครับ ก็จะได้พวกนี้มาอันนึงนะครับ แล้วก็เอามาย่อยนะครับ เอามาย่อยซื้อย่อยซื้อย่อยอย่างเดียวเลยนะครับ เออก็ก็จะได้ตัวนี้นะฮะ Statue Part นะครับ ที่แบบเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็เอามานั่งแลกนั่งแลกนั่งอัพนะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่มีเพชรเยอะ นะครับ อันนี้อ่ะนะครับ ตัวรูปปั้นผ่านไปนะครับ ต่อไปอันสุดท้าย คิดว่าอันสุดท้ายนะ เออก็คือขนนกนะฮะ ขนนกเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับ คือวิธีการใส่ของผมเนี่ยมันอาจจะแปลกๆ หรือว่าเอ่อ ไม่เหมือนคนอื่นนิดนึงนะ เออผมอันนี้คือส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆจะเอาไปปรับก็ได้หรือว่าจะลอกผมเลยก็ได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมใส่ขนนกขาวทั้งหมดเลยนะครับ ทุกช่องเหมือนกันนะครับ ทุกเซตเหมือนกันนะครับ ขนนกอันนี้เซตนี้ผมตีทั้งคนและตี monster ด้วยไม่เปลี่ยนเลยแต่หนักไปทางตีคนมากกว่านะครับ ผมใส่แบบนี้ครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าขนนกเพชรแล้วกันนะฮะมันใช้ diamond ซื้อได้นะครับ อันนี้ในขั้น สิบเจ็ดเดียผมได้เจาะเกราะถึง เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ตีมอนแรงขึ้น หกสิบสาม นะครับ ซึ่งถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นขนนก Sky Tier เนี่ย ถ้ามันขั้น สิบเจ็ด เหมือนกัน ผมคิดว่าไอตัวเจาะเกราะเนี่ยมันไม่น่าถึง เก้าสิบหก นะครับ แต่ว่ามันจะได้ตัวของนี้นะครับ เอ ที เค เพิ่มขึ้นเฉยๆนะครับ เออผมว่ารู้สึกว่าการเจาะเกราะมันสำคัญประมาณนึงใช่ไหมแล้วก็ตัวของ Attack ยี่สิบ กว่าเนี่ย ผมว่าแลกกับค่าเจาะเกราะที่มันหายไปประมาณ สี่สิบห้าสิบ เนี่ย มันไม่คุ้มนะฮะ ก็เลยใส่ตัวขนนกเพชรอันนี้เข้ามานะครับ อีกอันนึงก็คือตัวนี้ครับขนนกแดงใหญ่ในโจมตีนะครับ ผมใส่เป็นตัวนี้ พี วี พี Damage Bonus นะครับ Space Tier นะครับ แล้วก็ทำ tier ให้มันสูงให้มันโดดเด่นไปเลยนะครับ เออ อันนี้ก็ได้ค่าของตัวจอเกาะด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ Damage Bonus พี วี พี ด้วยนะครับ อันต่อไปขนนกขาวครับ ผมใส่สองช่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไล่ tier ให้มันใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ขนนกม่วงอันนี้แล้วแต่อาชีพนะฮะจะใส่อะไรก็ได้นะครับ อ่ะเหมือนกันนะครับขนนกป้องกันนะฮะผมจะใส่ขนนกขาวสองอันนะครับ แล้วก็ขนนกดำ นะครับ อันนี้เป็นดำใหญ่สองอันเนาะคือผมจะไม่ใช้ขนนกเพชรนะฮะเพราะว่าไออันใหญ่อันเนี้ยมันดีกว่านะครับ มันดีกว่าก็เลยทำอันนี้ขึ้นมานะครับ เออเนาะ แต่ว่าใครที่จะไปใส่ขนนกเพชรก็ได้นะครับ คุณจะได้ตัวขนนกอันเนี้ย ขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วคุณก็ไปทำตัว พี พี Deduct ที่มันเยอะขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้นะครับผมใส่ทุกอันเป็นขนนกขาวเหมือนกันเป๊ะ นะครับ ก็ทุกช่องเป็นแบบนี้นะครับ แล้ววิธีการคิดของผมคือว่า ผมเนี่ยจะทำขนนก tier ขาวเนี่ยให้มันใกล้ๆกันเฉลี่ยกันทุกช่องนะครับ ค่อยๆทำไปทีละหนึ่งช่องนะครับ เพราะว่าขนนกนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่ามันนับ tier ต่ำสุดเป็นเซตโบนัสนะครับ ตัวนี้เซตโบนัสตัวนี้นะครับ ให้เราดูง่ายๆครับ การเซตเนี้ยมันสามใช่ไหม มัน พี วี พี เนี่ยมันอยู่ที่แบบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัว damage bonus สิบแปดนะ อันนี้คือสามนะ แต่ถ้าสี่อ่ะมันสามสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดมันขึ้นประมาณ สองถึงสาม เองนะครับ มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น พอ get ปะเออ มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ก็เลย ก็เลยไม่ได้ทำโดดขนาดนั้นนะ ไม่ได้ทำแบบว่าอันนี้แม่งแบบแปด เก้าอะไรขนาดนั้น ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าทำได้ไหมทำได้นะ เออ ถึงแปดถึงเก้า แต่ว่าผมเนี่ย คิดว่าทำเฉลี่ยทุกช่องอะทีละสาม ทีละสามอะไรอย่างเงี้ยง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องอ่าใช้ขนนกเยอะนะครับ ในการอัพขั้นแต่ละขั้นเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ tier สามใช่ป่ะ มันอัพทีหนึ่งมันก็ใช้แค่สิบสามนะฮะสิบสามใบ นะครับ แต่ tier tier สี่ขึ้นไปอย่างเงี้ย เออ มันใช้สิบห้าใบ มันห่างกันสองนะครับ แล้วก็ เอามันลงกับทุกอันให้มัน tier tier ใกล้ๆกันดีกว่านะเพิ่ม tier สาม tier สาม tier สามไปก็ น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าลงทีเดียวตุ้มเดียวนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะที่สังเกตได้ก็คือตัวขนนกเนี่ยผมจะเน้น พี วี พี เป็นหลักใช่ไหม นะครับ ตัว Space Tier เนี่ยผมก็จะทำให้มันโดดเด่นขึ้นมานะครับ เพราะว่า ผมต้องการค่า พี วี พี Damage Bonus Reduction เนี่ยที่มันสูงขึ้นนะครับ ผมก็เลยทำให้มันเด่นขึ้นมา ตัวขนนกแดงก็ทำให้มันแปดนะครับขนนกดำก็เหมือนกันนะครับ ผมจะทำ พี วี พี Reduct นะฮะอยู่ที่ยี่สิบแปด อันนี้ที่แปดนะ นะครับ แต่ตัวอื่นนะผมก็ทำให้มันแบบ อ่าห้าหกอะไรเงี้ยไม่ต่ำกว่าขนนกขาวนะครับ เพราะว่ามันจะได้เซตโบนัสที่ต่ำนะครับถ้าผมทำต่ำมันอย่างเช่นผมทิ้งไว้หนึ่งท้ายสองอะไรเงี้ยเออมันก็ไม่คุ้มที่จะทำขนนกขาวด้วยคู่กันนะครับ ก็เลยทำให้มันเป็น tier หกประมาณนั้นนะครับ แล้วพอ อ่ามัน tier แปดกันหมดแล้วเนี่ยผมก็จะนั่งอัพตัวขนนกที่มัน tier แปดให้เป็นเป็น tier เก้านะครับ ประมาณนั้น อันนี้คิดว่า น่าจะไม่งงนะเออน่าจะไม่งงนะ มันคือวิธีการคิดอ่าการใช้ทรัพยากรที่ ผมคิดว่ามันน่าจะทำ damage อ่าตัว พี วี พี Reduct ต่างๆพวกนี้มันน่าจะไวที่สุดละ นะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยหนึ่งตัวนะครับสำหรับคนที่เติมน้อยหรือว่าหาตัวค่า พี วี พี Reduction อยู่นะครับ เรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียในการทำขนนกแบบนี้นิดหนึ่งนะครับ ข้อดีของมันเลยเราจะได้รีดประสิทธิภาพในการ พี วี พี นะครับอย่างเต็มที่นะครับ ข้อเสียของมันคือค่าพลังครับ ค่าพลัง ดี วาย ตรงนี้ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ สามแสน เก้า แปดพัน ใช่ปะแต่ถ้าผมไม่ได้ทำแบบนี้ผมไปทำใส่แบบ sky tier แทนขนนกขาวหรือขนนกใหญ่ที่สามารถทำได้ tier สูงกว่านี้นะครับ ไอตัวพลังตัวเนี้ยข้างบนเนี่ยเซตตรงเนี้ยนะมันจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ตัวพลังของผมอ่ะจะอยู่ประมาณ สี่แสน สี่แสนสอง อะไรเงี้ยได้เลยนะครับแต่ทีนี้ผมมาทำแบบนี้พลังตัวเนี้ยมันไม่ได้เยอะขึ้น นะครับพอ get ปะเออพลังมันไม่ได้เยอะขึ้นนะฮะตัวมันก็จะค่าพลังน้อยๆหน่อยนึงนะครับแต่ว่าค่า พี วี พี เนี่ยมันจะเยอะ อ่ะแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะก็คือตัว อ่าตัวของเราเนี่ย มันจะมีค่าเจาะเกราะที่ไม่ได้เยอะเวอร์เท่ากับการตีมอนเน้นเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นถ้าผมใส่ sky tier แทนนะครับผมก็จะได้ตัวค่าเจาะเกราะที่เยอะขึ้นถูกปะ อ่าผมอาจจะมีตัวนี้นะครับค่า พี เดฟ ที่เจาะเกราะที่เยอะขึ้นแบบ สองถึงสามพัน เลยเอาไว้ตีคน นะครับอันนี้แต่ว่าทีนี้ผมก็มองว่า สามพัน มันอาจจะเกินไปนะครับพอแบบ สองพัน ต้นๆก็โอเคแล้วนะครับทั้งตีคนทั้งตี monster ก็ เกินพอแล้วเพราะว่า monster เนี่ยมันอยู่แค่แบบพันต้นๆหรือว่าพันห้าเงี้ยมันก็ใช้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ถ้าตีคนนะฮะคุณก็ไปหาเจาะเกราะเพิ่มสักพันอ่าสองพันห้าอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วนะครับประมาณนั้นไม่จำเป็นต้องถึงทำถึง สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ แต่ว่าเราจะได้ค่าประสิทธิภาพของตัวของ พี วี พี นะครับตัวนี้เยอะขึ้นนะครับ อ่าเนี่ยถ้ามันต่างกันบวกลบเนี่ยมันจะได้ อ่าบวกลบ damage นะครับ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย นะเอออันนี้คือมันต่างกันเห็นผลมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เลย เน้นมาทำตัวนี้แทนนะครับแทนที่จะทำแบบค่าเจาะเกราะเยอะๆนั่นเองนะครับโอเคครับก็และนี่ก็คือทั้งหมดแล้วแหละผมคิดว่าน่าจะทั้งหมดของตัว ค่า พี วี พี ที่หาได้นะครับก็ เป็นไกด์นะครับให้เพื่อนๆนะครับก็ใครที่สนใจนะครับอยากทำแบบผมขนนกแบบผมเลยก็ได้หรือ rune แบบผมก็ได้นะครับไม่ได้เอ่อไปห้ามอะไรนะหรือว่าใครที่อยากมีความเห็นยังไงนะครับหรือว่าอยากดัดแปลงปรับแต่งอะไรยังไงก็ แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็ตัวของตัวละครของเพื่อนๆด้วยนะครับ เออลืมบอกไปนะครับตัวละครตัวนี้ผมเปิดค่า rebate ให้ดูได้นะตัวนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับโดยที่ เปลี่ยนมาสามอาชีพแล้วนะครับค่า พี วี พี มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สามพันสองร้อย นะครับจะ สามพันสามร้อย แล้วนะครับผม เออเดี๋ยวมีคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยเติมเยอะอะไรอย่างงี้นะฮะก็ก็กลางๆนะผมไม่ได้เติมเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของการหาค่า พี วี พี Damage Reduction แล้วก็ตัวโบนัสนะครับก็ถ้าชอบนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ